ตัวหล่อๆของกันครับ สนับ
ตัวอะไรตัวสาม
ยังไงตัวนั้นไง
โปเกมอนเหรอ
ตัวมอนตัวโจใช้ใช้ความสามารถได้ สาม
คนกดเอาแน่
แล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็สนับสนุนโดยนะครับผมช่องนะฮะมัมเปิดการ์ด Kingdom Card Shop และก็ Ninja Bear Card Shop นะครับผมใครนะฮะที่สนใจเปิดการ์ดเปิดเบรกนะครับผมมีกิจกรรมให้เล่นต่างๆ นานานะครับผมไปตามกันได้นะครับผมผมแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้แล้วนะครับผม เทสบอลครับ วางตัวนี้ก่อนโดโด เทสบอล อ่าโดโดแล้วกันครับ Pokemon พื้นฐาน ใช้ Hyper Ball ก่อนครับ
ๆโอ้ย
ทิ้งหนึ่งครับแล้วอ่าทิ้งไปเลย หา Pokemon หนึ่ง
โซโลอาร์ค
เอาแบบนี้ ติดหนึ่งกิฟเป็นไอเจีย